คุณชายนางไปแล้ว เรื่องของจ้งซือซือไว้ค่อยว่ากันทีหลัง ตอนนี้เราเข้าไปข้างในก่อนเถอะ ในพระราชวังหนิงหานไปหาเจ้าด้วยเรื่องอะไรงั้นหรือ นางต้องการให้ข้าเข้าสำนักเทียนหยาไห่เป็นศิษย์ในรายนามของเจ้าสำนักจัวฉือ และให้ข้าถอนตัวจากการแย่งชิงตำแหน่งรัชทายาท นางกลับมาครั้งนี้เพื่อเรื่องนี้โดยเฉพาะเลยงั้นหรือ น่าจะใช่ หนิงหานนอกจากจะเป็นทายาทของสำนักเทียนหยาไห่แล้ว ยังเป็นลูกสาวของข้าหนิงหยวนเซียนด้วย เจ้ากล้าได้อย่างไรมายื่นมือเกินหน้าข้าแบบนี้ เส้นหลางเป็นขุนนางของข้าย่อมต้องอยู่ภายใต้การดูแลของข้า ยังไม่ถึงตาของสำนักเทียนหยาไห่ที่จะมายุ่งเรื่องนี้ เรื่องการแย่งชิงตำแหน่งรัชทายาทยังไม่อาจให้คนนอกเข้ามายุ่งเกี่ยวได้ อย่างน้อยเส้นหลางก็ยังดีกว่า ถึงแม้ว่าเขาจะบังอาจเกินตัว ถึงขั้นประกาศว่าจะโค่นองค์รัชทายาทและองค์ชายสามเพื่อดันให้หนิงเจิ้งขึ้นเป็นรัชทายาทแทน แต่เขาก็พูดตรงไปตรงมา และไม่เคยอาศัยแรงกดดันจากคนนอกเลยสักครั้ง นางไม่ใช่คนในราชวงศ์ เรื่องในวังแบบนี้นางจะมีสิทธิ์อะไรมายุ่ง เส้นหลางของข้านั้นซื่อตรงอย่างเปิดเผย ไม่เคยต้องพึ่งแรงกดดันจากสำนักเทียนยาไห่ของพวกเจ้าเลย ตอนนี้ช่างกล้าเข้ามาวังเจอข้าอีก กล้าหาญเกินไปแล้วจริงๆ ฝ่าบาทพอจะจำเรื่องที่กระหม่อมกราบทูลเมื่อวานได้หรือไม่ ตอนนี้แคว้นฉูได้สมคบคิดกับองค์หญิงจินในการเจรจา แน่นอนว่าองค์หญิงราชาแห่งฉูจะไม่มีทางยอมอ่อนข้อแน่ แต่กระหม่อมมีวิธีหนึ่งที่อาจจะช่วยคลี่คลายความขัดแย้งนี้ได้ วิธีอะไรงั้นหรือ การล่าสัตว์ที่ชายแดน ตราบใดที่พวกเราเริ่มจัดงานล่าร่วมเมื่อไหร่ องค์ราชาแห่งฉูก็จำเป็นต้องยอมแพ้เช่นกัน แคว้นเย่กับแคว้นอูนั้นมีธรรมเนียมการล่าสัตว์ที่ชายแดนอยู่แล้ว แต่สำหรับพวกเรากับแคว้นฉูไม่เคยมีธรรมเนียมแบบนี้เลยสักนิด ถูกต้อง เพราะฉะนั้นองค์ราชาแห่งฉูอาจจะไม่ยอมรับข้อเสนอการล่าร่วมที่ชายแดน หรือแม้จะยอมก็ไม่ยอมอ่อนข้อให้มากนัก เพราะงั้นเราต้องให้เขารู้สึกว่าแคว้นฉูจะต้องชนะอย่างแน่นอน เมื่อความโลภบังตา ถึงตอนนั้นเขาก็จะตัดสินใจพลาดเอง ยกตัวอย่างเช่น เรายื่นข้อเสนอให้ใช้ทหารใหม่เพียง 2,000 นาย ไปสู้กับทหารของแคว้นฉูถึง 5,000 นาย องค์ราชาแห่งฉูไม่มีทางต้านทานแรงล่อใจแบบนี้ได้ จึงจะยอมรับข้อเสนอการล่าร่วมแน่นอน และถึงจะเป็นเงื่อนไขที่เกินเหตุเพียงใดเขาก็จะยอม เช่นยกป้อมให้เราถึง 23 แห่ง ขอโทษด้วยตนเอง หรือแม้จะจ่ายค่าปรับถึง 800,000 เหรียญทอง เดี๋ยวก่อน เงื่อนไขมันเป็นแบบแลกเปลี่ยนกันนะ ถ้าพวกเราแพ้เราก็ต้องยกป้อม 23 แห่งให้เขา ขอโทษด้วยตนเอง และจ่ายค่าปรับอีก 800,000 เหรียญทองเหมือนกัน แต่ข้ามั่นใจว่าเราต้องชนะ กองทหารใหม่ของข้านั้นแข็งแกร่งไร้เทียมทาน ไม่เคยมีมาก่อนในประวัติศาสตร์ เจ้าเด็กนี่มั่นใจขนาดนี้อีกแล้วหรือ แล้วใครคือแม่ทัพของกองทหารใหม่นี้ล่ะ แน่นอนว่าเป็นองค์ชายหนิงเจิ้ง พระองค์จะทรงบัญชาการล่าร่วมที่ชายแดนด้วยพระองค์เอง ฮึแล้วจากนั้นเขาก็จะได้โผทะยานขึ้นฟ้าในคราวเดียวใช่ไหมล่ะ ก็ใช่ แต่ผู้ที่ได้ประโยชน์สูงสุดจากเรื่องนี้คือฝ่าบาท ท่านจะทรงเป็นที่เกรงขามไปทั่วล่าอีกครั้ง ฝ่าบาทเพิ่งจะมีชัยชนะเหนือกษัตริย์แห่งแคว้นอู แต่ราชาแห่งฉูกลับเป็นศัตรูที่น่าเกรงขาม จนถึงตอนนี้พระองค์ยังไม่เคยเอาชนะเขาได้ แถมยังเคยตกเป็นฝ่ายเสียเปรียบอีกด้วย หากศึกล่าร่วมชายแดนคราวนี้เราชนะได้ โดยไม่ต้องทำศึกใหญ่ แคว้นเย่ของเราจะได้ประโยชน์มหาศาล และพระองค์ก็จะได้หวนคืนสู่จุดสูงสุดของบัลลังก์อีกครั้งหนึ่ง เรื่องยังไม่มีวี่แววอะไรเลย อย่าพูดโอ้อวดเพ้อเจ้อกับข้า ฝ่าบาททุกเรื่องที่กระหม่อมเคยพูดโม้ไว้ล้วนกลายเป็นความจริงทั้งนั้น นิสัยเสียของข้าก็ตรงที่ไม่ชอบอะไรจืดชืดซะด้วยสิ ชอบความตื่นเต้น ชอบเสียงดวง เพราะงั้นสิ่งที่เซินหลางเสนอมา มันช่างเย้ายวนเกินจะปฏิเสธได้จริงๆ ไม่ได้ เรื่องนี้ต้องหารือกันใหม่ วิธีที่เจ้าพูดมามันเหลวไหลเกินไป จะเอามาเป็นเรื่องจริงไม่ได้หรอก เจ้าก็รู้ดีอยู่แล้วว่าข้าไม่มีทางตกลง งั้นที่เจ้ามาหาข้าวันนี้จริงๆแล้วต้องการอะไรกันแน่ กระหม่อมปิดบังฝ่าบาทไม่ได้จริงๆคฤหาสน์ฉางพิงในแคบเกินไป แถมยังถูกจับตามองอยู่ตลอด จึงไม่เหมาะแก่การฝึกทหารใหม่อย่างลับๆ อย่างไรเสียฝ่าบาทก็ไม่โปรดการล่าสัตว์อยู่แล้ว สนามล่าเนื้อเป่ยหยวนที่ถูกทิ้งร้างไว้เฉยๆก็ดูน่าเสียดาย ไม่ดีกว่าหรือหากจะทรงอนุญาตให้พวกเราใช้ชั่วคราว ข้ารู้อยู่แล้วว่าเจ้ามันเห็นแก่ได้ ไม่ได้ประโยชน์ก็ไม่โผล่มา ถ้าไม่ใช่เพราะมีเรื่องจะมาขอข้า เจ้าคงไม่โผล่หน้ามาให้เห็นเลยเป็น10 วันครึ่งเดือน ครั้งนี้ข้าจะต้องเล่นงานเส้นหลังให้เข็ดหน่อย จะได้ไม่คิดว่าทุกอย่างมันง่ายได้ แล้วอยากได้อะไรก็มาขอจากข้าหนิงโยนเซียนได้ตามใจปาก อยากได้สนามล่าสัตว์ไปหยวนงั้นหรือ ได้สิ แต่มีข้อแม้ ท่านพ่อบุญธรรม ท่านพ่อบุญธรรม ซื่อๆชายหญิงควรสำรวม เจ้าไปถึงหญิงสาวกลับมาคว้าแขนผู้อื่นสุ่มสี่สุ่มห้าเช่นนี้ สมควรงั้นหรือ ท่านพ่อบุญธรรม ข้าต้องการของสิ่งหนึ่ง ไม่ว่าจะอย่างไรท่านต้องยกให้ข้า เจ้าลองพูดมาก่อนสิ เอ๊ะ คนลามกเป็นเจ้างั้นหรือ ท่านพ่อบุญธรรม ข้ามีของสองอย่างที่อยากได้ อย่างแรกคือเจ้าคนลามกคนนี้ อย่างที่สอง ข้านำทหารม้า2,000 นายมาถึงเมืองหลวง แต่ไม่มีที่พักแรม จึงต้องขอใช้สนามล่าเป่ยหยวน เวนเอ้ยอยู่ดีๆก็มีนางมารโผล่มาขวางทางการคันซะได้ ท่านพ่อบุญธรรม ท่านรักข้าที่สุดไม่ใช่หรือ บอกมาสิจะให้หรือไม่ให้ ถ้าไม่ให้แล้วก็ข้าจะงอแงเอาให้วางแตกเลยนะ สื่อๆนี่นะ ช่างบังเอิญเสียจริง ข้าเพิ่งจะมอบสนามล่าเนื้อให้กับเจ้าคนนี้ไปหมาดๆเอง ให้เขาไปแล้วงั้นเหรอ